ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม แอดโช และในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการล่าบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์กันต่อใน อี พี สาม นะครับ ซึ่งใน อี พี หนึ่ง และ สอง นะครับ เราได้ทำการสอนการทำยานอวกาศ และสอนการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่จะนำมาล่าบอสยักษ์หินนั่นเอง และในตอนนี้นะครับ เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะไปล่าบอส เพื่อนๆพร้อมไหมครับ หากพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย หลังจากที่เราได้ตะขอกรงเล็บแล้วนะครับ อีเตอร์ดาวทองแดง และแร่ก้อนดาวทองแดง ก้อนหินม่วง เพชรฟ้า และหินมาลาไคต์นะครับ และมีไอเทมแนะนำอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือเป้ออกซิเจนนะครับ จะทำให้เราหายใจได้ในอวกาศโดยที่ไม่ต้องมานั่งกินผลออกซิเจนนั่นเองนะครับ ทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เตรียมอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อม และเราก็ไปลุยกันได้เลยวิธีการอัญเชิญบอสนะครับ สามารถทำได้โดยการนำแร่มาวางที่แท่นบูชา นับ สี่ ช่องจากแท่นบูชานะครับ และวางลงไปได้เลย วางสีไหนยังไงก็ได้นะครับ ให้ครบ สี่ มุมแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ จะมีแสงสีม่วงพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะครับ และพื้นเนี่ยจะกลายเป็นสีดำ และสักพักนะครับ บอสก็จะเกิดขึ้นมา และนี่นะครับ คือบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์ร่างแรกนะครับผม ซึ่งร่างแรกเนี่ยจะมีลูกน้องทั้งหมด สาม ตัวนะครับ วิธีการทำให้บอสเลือดลดนะครับ ต้องทำการยิง monster ที่มีสีเดียวกับแกนกลางของบอสนะครับ ถึงจะสามารถลดเลือดบอสได้ เช่นตอนนี้นะครับ แกนกลางเป็นสีฟ้า ก็ยิงไปที่ตัวสีฟ้าเลยนะครับ เลือดบอสเนี่ยก็จะลดลงเห็นไหมครับ และเราก็ทำการยิง monster นะครับ ที่มีสีเดียวกับแกนกลางของบอสไปเรื่อยๆนะครับ เลือดบอสเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงไป และวิธีทำให้บอสตายนะครับ ก็คือยิงลูกน้องของบอสไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลือดจะหมดนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเราฆ่าลูกน้องของบอสให้หมดนะครับ บอสเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างสองทันทีนะครับ และเมื่อลูกน้องตายหนึ่งตัวนะครับ อีกสองตัวเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้ buff เพิ่มนะครับ ทำให้การโจมตีโหดขึ้น ต้องทำการหลบดีๆนะครับผม และนี่นะครับ แกนกลางของบอสเนี่ยเป็นสีขาวแล้วนะครับผม ก็ให้เราเล็งไปที่ตัวสีขาวนะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เลือดบอสเนี่ยก็จะลดลง ยิง ถ้าเกิดว่าเราไปตีบอสใกล้ๆนะครับ เลือดบอสเนี่ยจะไม่ลดนะครับผม เพราะว่าบอสมี barrier อยู่นะครับ และตอนนี้เป็นสีฟ้านะครับ ก็เล็งไปที่ตัวน้ำแข็งได้เลย หรือว่าจะวิ่งเข้าไปตีก็ได้นะครับ นี่แน่ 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 ตีไปเรื่อยๆนะครับ ผมเล็งไปที่ตัวสีฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าตีบอสเนี่ยจะตีไม่ค่อยเข้านั่นเอง ในระหว่างที่แกนบอสไม่มีสีนะครับ ผมก็เลือกที่จะยิงลูกน้องไปเรื่อยๆนะครับผม หากใครไม่ค่อยเก่งนะครับ แนะนำให้เตรียมเลเวลไว้เยอะๆนะครับผม แล้วก็อาหาร เพราะว่าเราจะโดนบอสตบตายหลายๆรอบแบบผมนั่นเองนะครับ พูดไม่ทันขาดคำตายอีกแล้ว ผมเลือกการฆ่าลูกน้องทั้งหมดนะครับ และนี่นะครับเลือดบอสยังไม่หมด แต่ลูกน้องเนี่ยตายหมดแล้วนะครับ บอสก็จะกลายร่างเป็นร่างสองทันที และนี่ก็คือร่างสองของบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์นะครับผม น้องเนี่ยจะตัวใหญ่ขึ้น การโจมตีของบอสนะครับ จะทำการยิงเลเซอร์ใส่เรา ต้องทำการหลบให้ดีๆเวลาที่บอสเนี่ยชาร์จเลเซอร์นะครับ เพราะเลเซอร์นั้นติดไฟด้วย และรอให้แกนกลางของบอสปรากฏสีนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็ทำการหลบเลเซอร์บอสไปเรื่อยๆนะครับผม พยายามอย่าโดนตีนะครับ เพราะว่ามันเจ็บและติดไฟด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับ แกนของบอสเนี่ยเป็นสีฟ้า ให้เราเอาตะขอกรงเล็บเกาะไปที่แท่นบูชาสีฟ้านะครับ จากนั้นเอาอีเตอร์ดาวทองแดงเนี่ยขุดทันทีเลยนะครับผม และบอสจะโดน stun และเกราะหายไปนะครับ ให้เรารีบทำการเอาดาบไปตีเลยนะครับ ตีรัวๆจนดาบแตกไปเลยนะครับผม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ และเราต้องเตรียมดาบมาเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่จะฆ่าบอสได้นะครับ ต้องใช้ดาบเยอะมาก เลือดของบอสเยอะนั่นเองนะครับผม และตอนนี้นะครับบอสก็กลับมามี barrier อีกครั้งแล้วนะครับ เราก็ทำการหนีเลเซอร์บอสไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าแกนกลางของบอสนะครับจะปรากฏสี วิ่งไปครับผม วิ่งแบบพี่ตูนเลย หลบแบบดิจิตอลหลบไม่พ้นครับเจ็บ และตอนนี้นะครับแกนกลางของบอสเป็นสีขาว เราก็ไปหาแท่นสีขาวได้เลยนะครับ จากนั้นชาร์จอีเตอร์ดาวทองแดงและทุบทันทีเลย จากนั้นบอสจะ stun เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปตีรัวๆเลย อื้อตายซะเจ้าบอส ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลือดบอสจะหมด และเมื่อเลือดบอสนะครับลดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์นะครับจะกลายร่างเป็นร่างสามนั่นเองนะครับ ซึ่งร่างสามนะครับจะสามารถปล่อยพลังได้นะครับ ปล่อยพลังระเบิด พลังน้ำแข็งเลเซอร์ และชาร์จพลังปล่อยบล็อกออกมารอบตัวได้ด้วยนะครับผม ตัวน้องก็จะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับ ในตอนที่บอสชาร์จพลังนะครับ ให้ทำการดูสีที่แกนกลางของบอสนะครับ จากนั้นให้ทำการทุบแท่นบูชาสีนั้นๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราทุบไม่ทันบอสจะปล่อยพลังเป็นบล็อกออกมารอบๆตัวแบบนี้เลยนะครับ เป็นพลังที่แรงมาก ในระหว่างนี้นะครับ เราก็ทำการหลบ skill บอสไปเรื่อยๆนะครับผม จะมีทั้งการปล่อยระเบิดนะครับ ปล่อยบล็อกน้ำแข็งนะครับ และปล่อยเลเซอร์ และตอนนี้นะครับ แกนบอสเนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับ เราก็เอาตะขอกรงเล็บนะครับ เกี่ยวไปที่แท่นบูชาสีแดงเลยนะครับ จากนั้นเอาอีเตอร์ดาวทองแดงทุบเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับร่างสองเลยนะครับ จากนั้นบอสจะถูก stun นะครับ และเกราะก็จะหายไป เราก็ทำการเอาดาบตีเลยนะครับ ถ้าดาบแตกก็เอาหมัดต่อยนะครับผม ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลือดบอสจะหมดนั่นเอง และตอนนี้นะครับบอสก็กลับมาโหดอีกครั้งแล้วนะครับ เราก็ทำการหลบ skill ต่างๆของบอสนะครับไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะชาร์จพลังอีกรอบนะครับ เอาชาร์จไวมากเลยนะครับ ตอนนี้สีแดงนะครับ แล้วก็พุ่งไปตีได้เลยนะครับผม อืม แล้วก็เอาดาบตีรัวๆแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์ได้ตายแล้วนะครับ เราก็จะได้ของมาสองชิ้นนะครับผมก็คือรูปปั้นยักษ์หินนะครับ และแกนยักษ์หินนั่นเอง รูปปั้นยักษ์หินนะครับ เมื่อเราเอาศิลาเขียวยัดเข้าไปแล้วนะครับ จะกลายเป็นโดมออกซิเจน และเป็นโดมออกซิเจนแบบถาวรด้วยนะครับ เรายัดศิลาเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับ และออกซิเจนเนี่ยจะอยู่ตลอดไปไม่มีทางหายเลยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปตั้งที่บ้านนะครับ หรือว่าเอาไว้ตั้งหลักปักฐานนั่นเองนะครับผมสามารถทุบได้ด้วยนะครับ เคลื่อนย้ายได้นะครับ และแกนยักษ์หินสามารถตั้งที่พื้นแบบนี้และยิงเลเซอร์ออกไปได้นะครับ หากเราหรือ monster ไปโดนเลเซอร์นะครับ เลือดก็จะลดลง สามารถปรับระยะได้โดยใช้ประแจนั่นเองนะครับ และแกนยักษ์นะครับยังสามารถนำไป craft item ต่างๆได้ด้วย สามารถ craft เป็นธนูพลัสได้ ปืนจับบล็อก และกระจกสะท้อนนะครับ ปืนจับบล็อกนะครับ ความสามารถของมันคือดึงบล็อกมาอยู่ที่หน้าเราแบบนี้นะครับ และสามารถดึงสิ่งมีชีวิตได้ด้วย สามารถดึงบล็อกขึ้นกลางอากาศได้ด้วยนะครับ มีประโยชน์มากๆเลย และธนูพลัสนะครับ เป็นธนูที่เท่มากๆนะครับ ความสามารถของมันคือลูกธนูเนี่ยจะสามารถสะท้อนได้ประมาณสี่ครั้งนะครับ เมื่อเรายิงติดกำแพงหรือบล็อกอื่นๆ มันจะชิ่งทันทีนะครับผม และสามารถยิงโดนตัวเองได้ด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ และชิ้นสุดท้ายคือกระจกสะท้อนนะครับ สามารถนำมาสะท้อนเลเซอร์จากแกนยักษ์ได้ เหมาะสำหรับเอาไว้ทำกับดักนั่นเองนะครับ และสามารถหมุนกระจกได้ด้วยนะครับ ปรับทิศทางของเลเซอร์ และนี่นะครับผมยิงจากหนึ่งที่แต่ว่าสะท้อนได้เยอะมากๆเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่าบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์และในคลิปหน้าเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไร และจะสนุกแค่ไหนรอติดตามได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกระดิ่ง อย่าลืมกดนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ